ระหว่าง Intel Core i5 13400F และ i5 13500 มันแตกต่างกันที่ตรงไหน วันนี้มาคุยกันครับ iHAVECPU ร้านประกอบคอมที่อยากดูแลทุกคนให้ใกล้ขึ้น เราทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยที่สุด เพราะว่ารอยยิ้มของลูกค้าหรือความรู้สึกของลูกค้ามันคือกำไร เมื่อรับคอมประกอบที่ร้าน iHAVECPU ทั้ง 4 สาขา นครนายก รามอินทราบางพลัด และ The Force ลดทันที 1,000 บาท ขอให้ลูกค้ามั่นใจใน iHAVECPU แล้วกัน รีบเลย โปรโมชั่นสุดพิเศษรอคุณอยู่ครับผม สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU ฮะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้เราจะคุยกันในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมนั่นเอง CPU 2 รุ่นที่ออกมาใน generation ที่ 13 แน่นอนนะฮะ โอ้โห ออกมานี่ก็เรียกว่า run วงการเหมือนกันนะ i5 นี่ปกติเนี่ยตัว non K เนี่ยเขาจะไม่มี e core มาให้ฮะ แต่ Gen 13 เนี่ยเขาให้มาเรียกว่าใจป้ำเลย เรียกได้ว่าให้ e core เข้ามาซะเยอะเลยครับ เริ่มต้นด้วยที่ i5 13 400F คือ Gen 13 เนี่ยสิ่งที่แตกต่างจาก Gen 12 อย่างได้ชัดอะคือ i5 ในตัวล่างอะเขาให้ e core มา ผมพูดอย่างนี้เลย 13 400F ออกมาเนี่ยตามความน่าจะเป็นนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะมี e core เข้ามา แต่ว่าดันใส่ e core เข้ามา ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหม่ การใส่ e core เข้ามาใน Gen 12 เป็นเรื่องปกติ แต่แค่มันไม่ปกติคือ e core ใน Gen 12 จะอยู่เฉพาะรหัส K หรือตัวบนเท่านั้น แต่ว่าอันเนี้ยมันใส่รหัส F มา ซึ่งหมายความว่ามันเป็นการปรับปรุงหรือว่า Intel ค่อนข้างที่จะใจใหญ่ หมายความว่าเขาใจปั๊บเขากะฆ่าเลยนะเถอะ ดังนั้นเนี่ย i5 3400F เนี่ยเลยเป็น CPU ที่ไม่ได้มีแค่6 core 2 thread อ่ะแน่นอนครับ P core มันเท่าเดิมคือ6 core 2 thread แต่ว่ามันมี E core ครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนอย่างแท้จริง แต่จะเปลี่ยนในส่วนของ frame rate หรือว่าจะเปลี่ยนในส่วนของการทำงานแบบ multitasking อันเนี้ยเดี๋ยวเราว่าทีว่ามันจะมาเปลี่ยนด้านไหนนะครับ e core จะมีผลต่อเกมหรือเปล่า อันเนี้ยอยากรู้เหมือนกันใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ CPU ตัวแรกก็คือ i5 13400F 6 core 12 thread e core 4 core 4 thread Turbo 4.6 Cache 20 Meg TDP 65 วัตต์ สังเกตอย่างใดอย่างหนึ่งรู้ไหมฮะ ผมจะบอกว่า 13 400F เนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย มันเหมือน i5 12 600K ทุกประการ แต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างกันคืออะไร ความเร็ว กิกะเฮิรตซ์ i5 12 600K จะมีเทอร์โบอยู่ที่ 4.8 แต่ตัวเนี้ยจะ 4.6 ถามว่า 12 600K แรงกว่าตัวนี้ยังไง 1. Intel UHD Graphics 770 ถูก integrate เข้ามา 2. Overclock ได้เพราะเป็นรหัส K 3 GHz สูงกว่า IPC สูงกว่า แต่ว่า 13400F เนี่ย มันก็ย่อมเยาวกว่าถูกกว่า แต่โดนตัดตัว Intel UHD Graphics 770 ออกไปทำให้ 13400F เนี่ยยังคงเป็น CPU ที่ขายดีอยู่ ผมเล่าแบบนี้กันว่ามันยังเป็น CPU ที่ขายดีอยู่ เพราะว่ามันมี 10 core 16 thread ถึงแม้จะไม่มี iGPU ก็ไม่มีความหมายอะไร คราวนี้มันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเรียกได้ว่าสูสีกันไปเลยก็คือ i5 13400 คือ i5 3400 เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมไม่เอาเข้ามาเลยนะ เพราะว่าผมมองว่ามันไม่คุ้มอะถูกต้องไหมเพราะว่าสิ่งที่เพิ่มมาก็คือ Intel UHD Graphics 770 ผมมองว่าผมจะข้ามไปเลย คือข้ามไป i5 13500 Intel Core i5 13500 เนี่ยออกมาครั้งแรกผมก็ว้าวเหมือนกัน เขาให้ E core มาเนี่ย8 core 8 thread เลยนะครับ ใน i5 i5 13600K เนี่ยจะมี 14 core 20 thread Turbo 5.1 ถ้าตัวนี้เป็นน้องของ i5 12600K ตัวนี้ก็คือน้องของ i5 13600K Turbo ของ 13600K คือ 5.1 Overclock ได้ มี Intel UHD Graphics 770 ตัวนี้ 13500 เนี่ยไม่มี F นะครับ ตามปกติแล้วเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นน้องของ i5 13600K Turbo จะลดลงครับ 4.8 GHz Turbo หายไป 300 MHz ครับ Overclock ไม่ได้ แต่ฟังก์ชันทั้ง cache ทั้งอะไรเหมือนกันอย่างกับแกะ คืออยู่ครบทั้งหมด ลักษณะทาง physical ฮะ 14 core 20 thread 6 core 2 thread ใน P core E core 8 core 8 thread อยู่ด้วยกันครบหมด แล้วก็ core และ thread ขยับไป 14 core 20 thread ทำให้มันมี gap ระหว่าง 13 400F กับ 13 500 เนี่ย 10 core 16 thread 14 core 20 thread ต่างกันที่แค่ E core อีก 4 core 4 thread ที่เพิ่มขึ้นมา P core ทั้ง 2 ตัวเท่ากันคือ 6 core 2 thread แต่ E core ตัวนี้4/4 ตัวนี้8/8 ที่จริงแล้วอ่ะผมมองว่า i5 3500 อ่ะมันควรจะเป็นแค่ 4 core 4 thread ใน E core แต่มันดันออกมา 8 core 8 thread จุดเนี้ยมันเลยทำให้ i5 3500 เนี่ยเด่นขึ้นมานั้น i5 3500 แรงไหมแรง ครบทั้งหมดเลยแล้วส่วนต่างตรงเนี้ยมันไม่ต่างกันเยอะครับ มันต่างแค่ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 ผมปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันเป็น CPU ในความหวังของใครหลายๆคน หรือ CPU ในฝันของใครหลายๆคน คือแรงด้วย คุ้มด้วย ส่วนตัวผมนะ ถ้านับเฉพาะใช้งานอย่างเดียว เล่นเกมอย่างเดียว ไม่ทำอะไรเลยเท่ากัน เหลื่อมกันนิดหน่อย 3-4 เฟรมน้อยหน่อย เพราะว่า e-core ไม่ได้มีความหมายอะไร ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น แล้วเกมก็ดันชอบซิงเกิลแล้วก็กิกะเฮิรตซ์สูงๆ e-core เป็นสิ่งที่เกมนั้นแทบไม่ได้ใช้งานเพราะว่า e-core มีผลใน multi thread แล้วก็กิกะเฮิรตซ์ของ e-core ก็ต่ำ 2.2 กิก 2.3 กิก เพื่อให้มันมีความร้อนไม่สูงจนเกินไปนัก e-core จะอะไรมาสู้กับ p-core ถูกต้องไหมครับ ที่ผมกล้าพูดว่าไม่ต่าง เพราะผม test มาแล้วนะครับว่ามันไม่ต่าง อาจจะต่างครับ 3 เฟรม 5 เฟรมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ากลับกันครับ ถ้าเป็นแบบ multi thread คุณใช้ core และ thread ครบเลยอ่ะ อันนี้ 10 core 16 thread เอาไปครบ อันนี้ 14 core 20 เอาไปครบ ต่างชัวร์เพราะว่า e core จะเข้ามาบรุมมาตุ้มช่วยกันทำงานในส่วนของการ render e core มีผลแน่นอน ไม่ต้อง test ก็รู้ คราวนี้เรามาดูคะแนนกันว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันต่างหรือไม่ต่าง CPU Z Benchmark เนี่ยใน Single Core เนี่ย 13 400F กับ 13 500 778 คะแนน 13 500 ทำได้ครับ แต่พอมาเป็น 13 400F 728 คะแนน หมายความว่าไง 50 คะแนน e-core มีผลหรือเปล่าคำตอบคือไม่ มันเป็นผลมาจากการเร่งของ IPC หรือว่าเร่งของ Megahertz ที่มันสูงขึ้นเดิม 200 MHz เท่านั้นเอง เห็นปะว่า e-core ไม่มีผลแหละ เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ย Single Core เนี่ยถือว่าพอๆกัน ถามว่าเห็นผลในการใช้งานจริงไหม อาจจะไม่เห็นด้วยซ้ำไปครับ แต่ทั้งนี้นั้นเราต้องดูผล test ทีหนึ่งเนาะ พอ multi core ขึ้นมาเนี่ย 13500 เนี่ยครับ มี e core เข้ามาช่วยถึง 8 core 8 thread i5 3500 ทำได้ถึง 8 1,603 แต้ม i5 3400F ทำได้ 6,445 แต้ม ต่างกัน 2,000 กว่าแต้ม เนี่ยแหละ E core 4 core 4 thread ตรงเนี้ยเป็นผลเลย ทั้ง 2 ตัวเนี่ยผมทดสอบไปแล้วในการ stream ตัวนี้ 10 core 16 thread เพียงพอแล้วกับการเล่นเกมบวก stream ภายในเครื่องเดียวและความละเอียดผมต่อให้ถึง 2K พอมา 13500 ตัวนี้ได้ Integrate Intel UHD Graphics 770 ใช้ Quick Sync ในการ stream และยังมี core และ14 core 20 thread นั้นเหลือดังนั้นผมมองว่าเล่นเกมนะ ตัวไหนก็ได้ เหมือนกันหมด เราไปอีกโปรแกรมหนึ่งฮะ Cinebench R23 i5 3500 ครับซิงเกิลทำไว้ 1901 ครับ i5 13400F ทำไว้ 1,749 แต้มครับ ต่างกันประมาณ 150 คะแนน แต่พอมาเป็น multi โดนอีกแล้ว i5 3500 เนี่ยซัดไป 19,891 แต้ม แต่ i5 13400F ทำไว้ 14,865 แต้ม ต่างกันต้อง 5,000 คะแนน นี่แหละครับ พลังของ e-core ที่เข้ามาช่วย ในส่วนการเล่นเกมครับ ทดสอบเหมือนกันโดยไม่ stream จับคู่การ์ดจอที่เป็น 3070 Ti ครับ 3 เกม test ออกมาฮะ Call of Duty Warzone 2.0 ครับ Red Dead Redemption 2 ครับ Forza Horizon 5 ทุกเกมทดสอบที่ 4K ปรับ 4K ทุกเกม ปรับสุดทุกเกม เปิด DLSS ที่ balance ที่ 2 เกมคือ Warzone 2.0 กับ Red Dead Redemption ครับ คราวนี้เราดูผล test กันฮะ 13 400F ทำใน Warzone 2.0 ได้ 70 ถึง 100 เฟรม i5 3500 ประมาณ 80 เฟรม เห็นไหม Red Dead 75-90 เฟรมใน i5 13400F i5 13500 ทำไว้ 75-85 เฟรม Forza Horizon 5 4K Extreme Frame Rate i5 3500 70-85 เฟรม ดีกว่านิดนึง 13400F 65-85 เฟรมนะครับ เอาพูดง่ายๆคือสรุปคือเล่นเกมใช้ CPU ตัวไหนก็ได้ ผลลัพธ์ออกมาไม่แตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าทุกวันนี้ซอฟต์แวร์มันตามฮาร์ดแวร์ไม่ทัน ฮาร์ดแวร์มันเหลือ ฮาร์ดแวร์มันแรงมากนะ นี่แค่ 13 400F เนี่ยยังเหลือเลย ดังนั้น 13 400F กับ 13 500 เนี่ยเล่นเกม pure ๆ ไม่ stream ไม่ต่าง ต่างนิดหน่อย 2-3 เฟรม 5 เฟรมไม่เกินนี้นะ stream อ่ะ 13 400F เนี่ยต่อให้ใช้ e-core stream เลย ต่อให้ใช้ x264 เลยไม่ใช้ Quick Sync ด้วย stream 2K ก็ได้ทุกเกม ผล test มีอยู่แล้วใน iHAVECPU นี่ test ไปแล้ว 2K ไอตัวนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย ยิ่งมี Intel UHD 770 นะ 13500 นะ stream 2K นะ ใช้ Quick Sync stream นะ แล้วยังเหลืออีก14 core 20 thread นะ ยิ่งเหลือ ผมว่าผมซื้อไปใช้งานจริงก็ไม่ต่างกัน แต่ว่ามันต่างแค่ 2-3 พัน เป็นผมผมก็ซื้อ 13500 สิครับ เพราะว่ามันสบายใจกว่า เพื่ออนาคตกว่า อย่างน้อยในอนาคตก็ยังแรงกว่า อาจจะผันตัวจากเกมเมอร์ไปทำงาน render 13500 ก็ยังมีประสิทธิภาพมากกว่า ของแรงกว่าในราคาที่ต่างกันไม่เยอะ ใครจะไม่ซื้อ อ่ะ ผมพูดถูกไหมผมพูดตรงๆ แต่ใน 3400F ก็จะเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่า เฮ้ย มันคุ้มนะ มันโอเคนะ ฉันไม่ได้ใช้งานเยอะขนาดนั้นนะ มันก็ stream ได้นะ มันก็ render ได้นะ ช้านิดช้าหน่อยไม่เป็นไร เพราะมันมี 10 core 16 thread อย่าลืมนะครับว่า i5 13500 เนี่ยดีมาก 13400F ไม่ได้แย่ ดังนั้นก็ต้องลองพิจารณาดูแล้วกัน ผมมองว่าผมพูดว่าเคลียร์แล้วว่าตรงเนี้ยถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกอะไร ระหว่าง 13500 โอ้14 core 20 thread หรือว่า 10 core 16 thread จาก 13400F อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกครับฮาร์ดแวร์มันไกลซอฟต์แวร์ไป เยอะมากๆละถ้าเป็นผมผมก็เองก็เอา 13500 แหละ แต่ใช้งานจริงจะต่างจาก 13400F หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าตั้ง CPU ทั้งสองตัวนี้ในกลุ่มเนี้ยมันก็เหลืออยู่แล้วอ่ะอย่าใช้คำว่าแรงเลยผมใช้คำว่าเหลือดีกว่า ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ CPU 2 ตัวนี้ที่มีหลายคนถามมา 13400F กับ 13500 i5 ทั้งคู่เลือกอะไรดี ผมอธิบายในส่วนความแตกต่างไปแล้ว ผมอธิบายในส่วนของความแตกต่างทั้ง Core และ Thread ไปแล้ว ผมอธิบายในส่วนของคะแนนไปแล้วว่ามีผลต่ออะไรบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้สรุปคือดีทั้งคู่ครับแล้วแต่คนจะเลือกแล้วกันนะครับฝากไปด้วยครับทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU ครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ